รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
นั่นคือลพบุรี อร่อยมาก จังหวัดนี้นะคะยังมีที่เที่ยวเยอะมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับน้องนินหน้ามนคนน่ารักเจ้า <laughs> แล้ววันนี้ค่ะนินพาเพื่อนๆนะคะขับรถ จากกรุงเทพมหานครนะคะออกมา2ชั่วโมงค่ะและจังหวัดนี้นะคะยังมีที่เที่ยวเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์จะเป็นที่เที่ยวชิลๆจะเป็นที่เที่ยวแบบโอ้โหเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแอบใบ้ว่าที่นี่นะคะเป็นจังหวัดที่มีเจ้านี่ นั่นคือ ลพบุรี แต่วันนี้นะคะนินจะพาเพื่อนๆไปคลายเหนื่อยกันค่ะกับ3สถานที่ด้วยกันที่แรกนะคะ Half House Cafe and Space ค่ะที่นี่นะคะจะเป็นร้านกาแฟที่โอ้โหเป็นน้องใหม่แล้วก็มีบรรยากาศที่น่ารักสวยงามเป็นแนวนอร์ดิกค่ะส่วนที่ที่2ค่ะนินจะพาเพื่อนๆไปที่บ้านดินมดแดงค่ะที่นี่นะคะทุกคนเนี่ยจะได้รู้ว่าการทำบ้านดินเนี่ยมันเป็นยังไงเครื่องปั่นดินเผาเป็นยังไงเรียกได้ว่ามีการแฝงภูมิปัญญาชาวบ้านไว้ในนั้นด้วยค่ะและที่สุดท้ายนะคะนินจะพาเพื่อนไปชมวิวทิวทัศน์ที่สุดจะสวยและ unseen ที่สุดนั่นก็คือสะพานผุดนั่นเองแต่เอ๊ะผุดที่ไหนผุดยังไงแล้วสวยแค่ไหนตามนินไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกันดีกว่าค่ะกับทั้งหมด3สถานที่กับธีมในวันนี้เหนื่อยนักมาพักที่ลพไปกันค่ะ ถึงจุดหมายแรกของเรากันแล้วค่ะ Half House Cafe and Space ค่ะ อย่างที่นินบอกไปนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นคาเฟ่น้องใหม่ค่ะ แล้วที่นินแอบเห็นจากด้านนอกนี้นะคะ บอกเลยว่ามีทั้งต้นไม้ความเขียวชอุ่ม พร้อมทั้งความน่ารักของดอกไม้ตะมุตะมิเต็มไปหมดเลยละค่ะ เข้าไปดูด้านในกันค่ะ ว้าว ข้างในสวยมากค่ะ เหมือนแบบอยู่คาเฟ่ต่างประเทศเลย ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งเครื่องดื่มที่เป็นทั้งกาแฟแล้วก็ไม่มีกาแฟนะคะ แล้วก็ยังมีโซดาด้วย แล้วก็พวกมัทฉะก็มีค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะนินอยากชิมมากๆเลย เรามาดูที่เครื่องดื่มกันค่ะ อันแรกเลยนี่คือโฮจิชะลาเต้ค่ะ หอมชามากค่ะ แล้วก็มีความกลมกล่อมของตัวเครื่องดื่มนะคะ นินว่าอันนี้แบบเป็นชานมเลยอะชาเขียวนมอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมาก อร่อยมาก มาถึงแก้วนี้กันค่ะ นี่คือลาเต้ป๊อปคอร์นนะคะ ที่เขาบอกว่าจะมีรสชาติหวานๆมันๆ เดี๋ยวเราลองชิมกันค่ะ อร่อยมาก กลิ่นกาแฟเขาเนี่ยจะมาเหมือนแบบให้รู้ว่านี่คือกาแฟนะ แต่ความพิเศษของตัวเขาคือความหวานแล้วก็หอมมันค่ะ และนี้นะคะคือเป็นตัวโซดาค่ะ คือโรซี่นั่นเองค่ะ จะเป็นตัวกุหลาบกับลิ้นจี่โซดานะคะ แก้วนี้จะเป็นหวานหอมแบบสดชื่นสุดๆไปเลยค่ะ ตามด้วยความซ่าของโซดานั่นเอง ส่วนเบเกอรี่นะคะที่นี่เลือกมาบอกเลยว่าหน้าตาน่าทานทุกอัน อันแรกนะคะนี่ว่านี่เลย corn crumble cheesecake ค่ะ ดูสิคะ เนื้อแน่นมาก มันจะมีความหวานมันของตัวชีสเค้กใช่ไหมคะ แต่ว่าความพิเศษที่มันเพิ่มมาคือความหอมของตัวข้าวโพดค่ะ แล้วก็สิ่งที่มัน crumble เพิ่มขึ้นมาอีกหรือว่ากรุบกรอบในปากอีกคือข้าวโพดแล้วอร่อยมาก ส่วนอันนี้ค่ะ นี่คือเค้กมะยงชิดนะคะโหดูมะยงชิดลูกใหญ่สุดๆ และนี่ก็คือบานอฟฟี่พายค่ะ อร่อยมาก <laughs> ทำไงอ่ะ ทุกคน อุ๊ย เอาละค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ จะขอนั่งทานนั่งชิลพักผ่อนหย่อนใจกับเพื่อนๆอีกแป๊บหนึ่งค่ะ และเดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไม่ซ้ำทางในที่ต่อไป จะเป็นที่ไหนติดตามเบรกหน้าค่ะ ว้าว มาเลยค่ะที่ที่2ของเราในวันนี้นะคะที่นี่ก็คือบ้านดินมดแดง ซึ่งที่นี่นะคะเขามีกิจกรรมเวิร์กช็อปเนี่ยให้ทุกๆคนเนี่ยได้ทำเยอะมากๆเลยค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
มาเลยค่ะที่ที่2ของเราในวันนี้นะคะที่นี่ก็คือบ้านดินมดแดง นินขอบอกเลยนะคะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจให้หายเหนื่อยค่ะเมื่อกี้เราไปชิลๆดื่มเครื่องดื่มกันแล้วแต่ว่านี่ค่ะเราจะมาทำการพักผ่อนแบบมี activity หรือว่ามาปล่อยความสร้างสรรค์ในหัวเรานั่นเองค่ะด้านในเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้สร้างสรรค์บ้างเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะไป มีมี มีมีมี ตอนนี้นะคะนินก็เข้ามาอยู่ด้านในของบ้านดินมดแดงแล้วค่ะซึ่งที่นี่นะคะเขามีกิจกรรมเวิร์กช็อปเนี่ยให้ทุกๆคนเนี่ยได้ทำเยอะมากๆเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะนินจะไปทำทั้งหมด3เวิร์กช็อปด้วยกันค่ะซึ่งเวิร์กช็อปแรกนะคะนินจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับวิธีการทำบ้านดินค่ะเห็นเขาบอกว่าจะมีการย่ำดินด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะส่วนเวิร์กช็อปที่2นะคะที่นินจะพาเพื่อนๆไปผ่อนคลายสมองนั่นก็คือการปั้นดินค่ะเราก็จะปั้นมาหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าเครื่องปั้นดินเผาประมาณนี้นะคะและกิจกรรมสุดท้ายเวิร์กช็อปสุดท้ายนะคะหลังจากที่เราเนี่ยใช้พลังงานไปแล้วเราก็จะไปกินกันค่ะเราจะไปทำพิซซ่านั่นเองโอ้โห จะได้รับอีทแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามกันค่ะส่วนตอนนี้เราไปเริ่มกันที่เวิร์กช็อปแรกกับเวิร์กช็อปการสร้างบ้านดินค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะนินพาทุกท่านค่ะมาอยู่ที่ฐานแรกแล้วนะคะ แล้วนินกับพ่อนะคะ ก็เปลี่ยนชุดมาเพื่อทำกิจกรรมฐานนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ตุ้ยนะครับ ประดิษฐ์โรจนพรครับ ที่นี่เรียกว่าเป็นโรงเรียนฐานกิจกรรม
โอ
นะเรามีทั้งหมด้ทั้ง 36 กิจกรรมด้วยกันครับ เรารวบรวมนะครับกิจกรรมที่มีอยู่ในจังหวัดลพบุรีนะครับ โดยปราชญ์ชาวบ้านทั้งหมดมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพื่อมาถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เขาสะสมมานะครับนะตั้งแต่มีผมตอนนี้อาจารย์ไม่มีผมแล้วนะครับ
<laughs> พ่อคะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าฐานที่น้องกำลังยืนอยู่เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
ครับก็จะเห็นน้ำกับดินนะครับเมื่อไหร่2อันนี้รวมตัวกันนี่ครับจะเกิดความเหนียวพอเกิดความเหนียวปุ๊บก็นู่นเลยครับเราก็จะไปทำบ้านดินเอาไปปั้นตุ๊กตาเอาไปทำจานชามเมื่อสมัยโบราณนะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือใช้ดินตรงนี้ได้หมดเลยถ้าใช้เยอะก็ย่ำเยอะๆไป่เรื่อยๆอ๋อ
ได้เลย ใช ใช่ใช่ แล้วเวลาย่ำนะฮะพอย่ำให้ได้ที่ 20-30 นาทีแล้วเนี่ยก็จะใส่แกบดิบแกบสุกและก็ทราย
อ๋อเหมือนผสมเหมือนเรา
ผสม
ปูนสร้างบ้าน
ใช่
แล้วพอเราได้ดินแล้วทำไงต่อจ๊ะ
ก็เอาดินใส่เข้าไปในบล็อกจ้ะ
นี่อ๋อนี่ทุกคนเป็นงี้
พอใส่ดินให้เต็มปุ๊บแล้วก็ยกจับ
1 2 3
หัวแล้วซ้ำยกปึ้งแล้วก็จะได้บล็อกอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วก็ปล่อยเขาแห้งมันก็จะเป็นอย่างนี้
ปล่อยเขาแห้งโดยประมาณ20วัน
อ๋อ
นะหลังจาก20วันเราก็เอามาก่อเป็นกำแพงได้เลย
โอ้ยดินของเรานี่มันดีจริงๆมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวนี้จะไปฐานต่อไปนะคะแต่ว่าก่อนไปฐานต่อไปเนี่ยขอไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเราจะได้ไปทำอะไรน่ารักน่ารักไม่เปื้อนแล้ว ตอนนี้นะคะนินก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาถึงกิจกรรมที่2ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราไปโอ้โหย่ำดินสุดมันกันมาแล้วนะคะแล้วก็ฐานนี้นินมีพี่มาช่วยด้วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่เพื่อนเองนะคะจะประจำอยู่ฐานการปั้นดินพื้นบ้านค่ะ อันนี้จะอธิบายก่อนว่ามันคือดินพื้นบ้านนะคะ ดินพื้นบ้านคือดินเหนียวที่มีอยู่ในท้องที่หรือท้องถิ่นในบริเวณนั้นๆ แล้วเราก็เอามานะคะ ปั้นขึ้นรูปเป็นตุ๊กตาก็ดีหม้อก็ดีนะคะ โดยผ่าอุณหภูมิประมาณ 600 ถึง 900 องศาเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อก็คือมันจะไม่เหมือนเซรามิกถูกไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ มันจะใช้วิธีการเผาที่อุณหภูมิต่ำกว่า
แล้ววันนี้เราจะปั้นอะไรกันคะพี่เพื่อน
มาบ้านดินมดแดงก็ต้องปั้นมดไหม
ปั้นมดดีกว่า
เราจะเริ่มจากการทำก้นก่อนดีกว่า
ทำก้น
เพราะว่าก้นน่ะมันใหญ่สุดใช่ไหม
โอเคค่ะ
เริ่มตอนแรกเราอาจจะนวดก่อน เราจะหยิบดินขึ้นมาอีกประมาณ2ก้อน
ที่เท่ากันเหรอคะ
เท่ากันเพราะว่าเราจะทำลำตัวค่ะ
เย้ และตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทั้งมดของนี้แล้วก็พี่เพื่อนนะคะ คือมดพี่เพื่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าใจดี
สายแบ๊ว
สายแบ
ยิ้มหวาน
วตัดมาที่มดหนู ตอนนี้นะคะ ท้องนินก็ร้องจอกจอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฐานต่อไปกันดีกว่า กับฐานทำพิซซ่าค่ะ ส่วนตอนนี้ขอบคุณพี่เพื่อนค่ะ
ยินดีมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฐานสุดท้ายของวันนี้กันค่ะ นั่นก็คือฐานอะไรคะพี่เพื่อน
ค่ะ ฐานการทำพิซซ่าเตาดินค่ะ
ว้าว งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมีผสมซอสมะเขือเทศกับไอเนี่ยค่ะพาสต้า
อ๋อ
หรือว่าซอสพิซซ่า
พี่เพื่อนคะ แล้วอย่างอันนี้เห็นพี่เพื่อนบอกว่าเราจะเอาไปอบในเตาดินถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเตาดินของเราทำจากดินพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ
เราใช้ฟืนที่มีในพื้นที่ค่ะจะได้ความหอมของตัวฟืนที่เราใส่เข้าไปค่ะ
นี่ตอนนี้นะคะ ทั้งนินและพี่เพื่อนเนี่ยก็ทำซอสของพิซซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ค่ะ เราจะมาขั้นตอนใส่ท็อปปิ้งต่างๆนะคะ
อ๋อ
ไม่ยากเลยเราชอบอะไรเราใส่ไปเลยตามที่ใจเราต้องการนะคะ
ตามใจฉันได้เลย
ใช่เลย
โอ้นี
อันนี้นะคะคือเตาอบหรือเตาเผาของเรานะคะ
่ ว้าวค่ะ
ส่วนวิธีการเผาจะเผายังไงเดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญเราจะได้ทานหรือไม่ได้ทานก็ต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญท่านนี้แหละ
มาแล้วค่ะ นี่คือพิซซ่าที่นินและพี่เพื่อนนะคะ ได้ทำด้วยกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่นินจะไปชิมนะคะนินอยากให้พี่เพื่อนเนี่ยฝากที่นี่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ เรามีเพจ Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรของอาจารย์ตุ้ยก็ได้ นอกจากนั้นจะฝากในเรื่องของกิจกรรมด้วยนะคะ ก็คือวันธรรมดาเราเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะ เราจะมีวิทยากรที่เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเนี่ยประจำอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านดินมดแดงนะคะ ฝากอีกหนึ่งเรื่องวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เราเปิดเป็นตลาดนะคะ ตลาดวิถีชุมชนคนโคกตูมนะคะ ก็สามารถจะมาชิมช็อปแชะเที่ยวได้เลย
ยังไงก็แวะมากันได้นะคะ หลังจากที่ดูรายการนี้จบพรุ่งนี้ค่ะ เตรียมแผนกับครอบครัวได้เลย เพราะพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แต่เที่ยวไม่ซ้ำทางของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ขอนั่งทานพิซซ่าให้อิ่มท้องก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สะพานผุดค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
นินมาปิดทริปฮิวใจเพื่อนๆนะคะ ด้วยบรรยากาศดีๆ นั่งเรือจากตรงท่าเรือนะคะ ตรงตลาดปลาเนี่ยก็ประมาณ 15-20 นาทีเราก็จะถึงจุดตรงนี้ค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power Powering the Future Empowering the People ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
มาถึงที่สุดท้ายกันแล้วจ้า กับเที่ยวไม่ซ้ำทางในวันนี้นะคะ นินมาปิดทริปฮิวใจเพื่อนๆนะคะ ด้วยบรรยากาศดีๆ ที่ลพบุรีแห่งนี้ค่ะ และที่นินจะพาเพื่อนๆไปนะคะ นั่นก็คือสะพานผุดนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปสะพานผุดนะคะ เราต้องมาที่แห่งนี้ก่อนค่ะ ที่นี่นะคะคือตลาดปลามะนาวหวานค่ะ เป็นจุดที่เราต้องขึ้นเรือนะคะ แล้วก็นั่งเรือไปตรงสะพานผุดนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปสะพานผุดนะคะ นินอยากบอกเพื่อนๆซะหน่อยว่าไอ้เจ้าสะพานผุดเนี่ยมันมีที่มายังไงค่ะ คือจริงๆอ่ะเจ้าสะพานเนี่ยเขาถูกสร้างไว้ก่อนแล้วค่ะ เมื่อก่อนนะคะ บริเวณแถวนี้เนี่ยเขาก็จะมีชุมชน มีชาวบ้านมีเมืองนี่แหละ แต่พอมาสร้างเขื่อนนะคะ ชาวบ้านเขาก็เลยขอว่าเอ้ยงั้นเก็บสะพานไว้ได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะพานนี้ก็เลยอยู่คู่กับเขื่อนป่าสักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางค่ะ แนะนำว่าให้เช็คก่อนว่าน้ำในเขื่อนช่วงนี้มันขึ้นหรือมันลง เพราะว่าถ้าน้ำขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่เห็นตัวสะพานนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าน้ำลงเนี่ยเราก็จะเห็นสะพานแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปสวยๆไปชิลตรงนั้นได้นั่นเองค่ะ แต่ไม่ยากเลยสามารถติดต่อชาวบ้านที่นี่ได้นะคะ เขาก็จะรู้เวลาน้ำขึ้นน้ำลงนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานินอยากไปตรงนู้นตรงจะแย่อยู่แล้ว เราไปขึ้นเรือกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สะพานพุทธค่ะ ไปนู่น เปียกค่ะ นั่งเรือจากตรงท่าเรือนะคะ ตรงตลาดปลาเนี่ยก็ประมาณ 15-20 นาทีเราก็จะถึงจุดตรงนี้ค่ะ คือตอนที่เรานั่งเรือเนี่ยเขาก็พาเราวนรอบสะพานรอบนึงเพื่อให้ดูบรรยากาศรอบๆ คุณแม่กับคุณพ่อที่เป็นคนขับเรือนะคะ เขาบอกว่าถ้าน้ำลงกว่านี้เนี่ยเราก็สามารถลอดใต้สะพานได้ด้วย เอาล่ะ นินว่าตรงนี้มันสวยมากๆ เดี๋ยวนินจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูมุมสูงว่ามุมสูงจะสวยแค่ไหน แล้วก็มุมที่เราสามารถเก็บวิวทิวทัศน์ได้เนี่ยจะสวยแค่ไหน ตามนินไปดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนค่ะกับเที่ยวไม่ซ้ำทางกับน้องนีในวันนี้กับธีมเหนื่อยนักมาพักที่ลบ วันนี้นะคะนินพาเพื่อนๆเนี่ยไปคลายเหนื่อยมาทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันที่ไหนกันบ้างเราตามไปดูกันค่ะ ที่แรกที่นินพาเพื่อนๆไปนะคะ ก็คือ Half House Cafe and Space ค่ะ ที่นี่นะคะนินพาไปคลายเหนื่อยด้วยการเจอสถานที่ชิลๆค่ะ สถานที่น่ารักน่ารักสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ตลอดทั้งวันเลย ทั้งเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มของเขาเนี่ยอร่อย มากๆฮิวใจเติมวันเติมพลังงานสุดๆเลยละค่ะ และที่ที่2ที่นินพาเพื่อนๆไปนะคะ นั่นก็คือบ้านดินมดแดงค่ะ พาไปคลายเหนื่อยด้วยการทำกิจกรรมปั้นเอยไปทำดินเผาเอยและที่สำคัญพาทุกคนเนี่ยไปรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านเกี่ยวกับบ้านดินด้วย และที่สุดท้ายนะคะ ก็ที่สะพานผุดแห่งนี้ค่ะ เราก็จะได้ความคลายเหนื่อยคลายล้านะคะนินว่าตรงนี้มันช่วยฮิวใจได้มันจริง ๆ ใจฟูมากๆเลย แล้ววันนี้ค่ะนินใช้งบไปเพียงแค่ และสำหรับใครนะคะที่อยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางเนี่ยก็สแกน QR code ได้เลยค่ะ ใครที่สแกนไม่ทันนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงใจไปค่ะ แค่ search Facebook หรือว่า YouTube นะคะว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง เท่านี้ค่ะก็จะได้เห็นรีวิวต่างๆ ทั้งสายลุยแบบพี่โจอี้และก็สายชิลแบบนี้นะคะ รอเพื่อนๆไปเที่ยวไม่ซ้ำทางอยู่ค่ะ ใครนะคะที่อยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางในวันนี้เนี่ยก็ขอให้ลพบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เพื่อนๆเลือกนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทาง และที่สำคัญลพบุรีมีแต่ลิง แต่คนรักจริงมีแต่เรา ไปกันค่ะ ลาไปก่อนแล้ว
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.